ครับผมสวัสดีครับพวกเรากลุ่ม10นะครับผมนวัตกรรมที่จะมานำเสนอในวันนี้นะฮะก็จะเป็นนวัตกรรมที่คล้ายคลึงกับกลุ่มอื่นนะครับก็คือจะมีโมเดลนะฮะมาจาก เกมเศรษฐีนะครับผมซึ่งที่เลือกเอารูปแบบเกมเศรษฐีมาใช้เนี่ยเพราะมองว่ารูปแบบเกมเศรษฐีเนี่ยมันมีการใช้ความคิดการวางแผนแล้วก็รูปแบบเกมที่ดีอยู่แล้วเราก็แค่เอามาปรับปรุงให้เข้ากับเนื้อหาที่จะ นำเนื้อหามาจากกับเกมเศรษฐีของเรานะฮะเพื่อใช้มาเป็นนวัตกรรมนะครับซึ่งเนื้อหาที่เรากลุ่ม10หยิบยกมาวันนี้นะฮะจะเป็นเนื้อหาในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผมในชั้นประถมศึกษาปีที่4จะเป็นเนื้อหาในเรื่องของการจำแนกสัตว์นะครับผมซึ่งการจำแนกสัตว์เนี่ยเด็กเขาจะเรียนจากป .3 มาก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังไม่มีกระดูกสันหลังทีนี้พอขึ้นในระดับชั้นป .4 เนี่ยจะเรียนในการจำแนกเฉพาะสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังซึ่งสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยมันก็จะจริงๆเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าเบื่อและก็ยากนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมนะครับผมมองว่า ก็เราก็เลยจะหยิบยกเนื้อหาตรงนี้นะฮะมาใช้กับเกมเศรษฐีของเราซึ่งเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเล่นเกมกับเด็กเนี่ยเราก็จะ สอนในเนื้อหาตรงนี้ก่อนก็จะเช่นสอนตามหลักสูตรแกนกลางเลยนะฮะก็คือจะ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็แบ่ง มีเกณฑ์ในการแบ่งก็จะมีผิวหนัง ส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่นะครับการออกลูกการวางไข่การปฏิสนธิแล้วก็กลุ่มจำพวกเลี้ยงลูกด้วยนมเลื้อยคลานอะไรฮะเนื้อหามันจะดูเยอะนะครับแต่พอเราจับมาเป็นเกมเศรษฐีเนี่ยมันก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับหลังจากสอนในเนื้อหาตรงนี้เสร็จนะฮะคุณครูก็จะ หยิบเกมเศรษฐีตรงนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการจะเหมือนใช้วัดประเมินผลนักเรียนก็ได้เพราะว่าถ้าเด็กไม่มีเนื้อหาในตรงนี้จะไม่สามารถเล่นเกมเศรษฐีตรงนี้ได้เพราะว่า นะครับกติกาของเราจะประมาณว่าถ้าเด็กนะครับทอยลูกเต๋ามาตกตรงช่องไก่นะครับผมเนาะทอยลูกเต๋าตกตรงช่องไก่อันนี้คร่าวๆนะฮะเด็กจะต้องตอบคำถามนะครับ เราก็จะมีบัตรไก่ขึ้นมานะครับคล้ายๆเกมเศรษฐีแต่เปลี่ยนจากโฉนดที่ดินเป็นบัตรคำถามนะครับซึ่งคำถามนี้เราจะเตรียมไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเผื่อบางครั้งเด็กเขาไม่ได้ เดินผ่านตรงไก่เนี่ยแค่ครั้งเดียวเพราะว่าถ้าเดินหนึ่งรอบเดินมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยก็จะได้คำถามเดิมทีนี้เขาก็จะจำคำตอบที่เพื่อนตอบไว้ครั้งก่อนได้แล้วเราก็จะเตรียมคำถามไว้เยอะๆนะครับผมสมมุติเดินมาตรงช่องไก่คำถาม ก็จะถามเป็นเนื้อหาในการจำแนกก็เช่น ไก่ใช้ส่วนใดในการเคลื่อนที่นะครับซึ่งคำตอบที่จะตอบได้เนี่ย ที่เราเรียนที่เขาเรียนก็จะมี มี2ขา4ขาหรือว่าเป็นจำพวกไม่มีขาซึ่งไก่ก็ต้องตอบ2ขาอยู่แล้วสมมติตอบถูกนะครับตอบถูกก็สามารถซื้อที่ดินตรงนี้ได้ที่ดินที่เป็นรูปไก่เนี่ยฮะสามารถซื้อได้ปุ๊บซื้อก็จะมีราคาบอกตรงบัตรไก่นะครับผมอันนี้ก็จะประมาณคร่าวๆถ้ากติกาละเอียดเอาไหม แล้วก็กติกาละเอียดครับผมก็จะประมาณนี้รูปแบบนะฮะเล่นเหมือนเกมเศรษฐีทั่วไปเลยแต่แค่เปลี่ยนจากการซื้อโฉนดธรรมดาเป็นการใช้ความรู้ในเนื้อหาตรงนี้เพื่อตอบคำถามแล้วถึงตอบถูกถึงจะมีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะประยุกต์นะฮะพหุปัญญาในด้านต่างๆเข้ามาในเกมเศรษฐีด้วยนะครับเช่น ด้านภาษาเนี่ยก็แน่นอนก็ต้องมีการพูดการสื่อสารในการ ถามคำถามอยู่แล้วนะฮะการตอบคำถามได้ตรงประเด็นหรือเปล่านี่ก็ต้องใช้การสื่อสารอยู่แล้วนะครับในด้านคณิตศาสตร์แน่นอนนะฮะมันมีการซื้อการขาย ในตัวของที่ดินตรงนี้นะครับมันก็ต้องใช้ในการคำนวณของตัวเลขนะครับผมนะฮะด้านดนตรีนะฮะหรือบอกนะฮะในเกมของเรามันจะมีช่องพิเศษก็คือจะมีช่องบัตรหรรษานะครับผมบัตรหรรษากับบัตรลงโทษใช่ไหมฮะประมาณว่าบัตรลงโทษ บัตรเสี่ยงดวงบัตรเสี่ยงดวงนะครับอย่างบัตรหรรษาเนี่ยมันก็จะมีการร้องรำทำเพลงนะครับสมมุติจบช่องนี้หยิบบัตรหรรษาขึ้นมา เต้นเพลงฮิปโปหนึ่งรอบเต้นเพลงอะไรใบไม้อะไรแล้วแต่ที่เราทำไว้กันนะครับผม ส่วนด้านต่อไปนะฮะด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวแน่นอนเมื่อกี้ร้องเพลงมีดนตรีไปแล้วมีเพลงประกอบก็ต้องมีการเต้นประกอบเพลงนะครับก็ในการลงโทษมีการเต้นด้วยนะครับก็จะมีการเต้นอันนี้ใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับด้านธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นการจำแนกสิ่งต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องนี้นักเรียนต้องสามารถจำแนกประเภทของสัตว์ได้นะครับผม ต่อไปนะฮะด้านมนุษยสัมพันธ์นะฮะแล้วเขาก็ต้องมีการสื่อสารการต่อรองสนทนาเอ้ยตรงนี้ฉันจะซื้อนะเธออย่าเพิ่งซื้อใช้ปฏิภาณไหวพริบนะครับในการเล่นกับเพื่อนส่วนการด้านเข้าใจตนเองนะครับเกมเศรษฐีเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเราจะต้องวางแผนกับตัวเองในการเล่นนะฮะเพื่อที่เราจะได้มีเงินเยอะที่สุดแล้วจะเป็นผู้ชนะไปนะครับผมสำหรับกลุ่มของพวกเรานะฮะกลุ่ม10ก็ มีนวัตกรรมในการใช้กับเนื้อหาของรายวิชาวิทยาศาสตร์ประมาณนี้ครับผมครับกลุ่ม10ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ